ไปจะไปเอาใครเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
พี่โกพี่ลองถามดิ SMD อ่ะพี่ลองถามดิ
หัวเขาไม่เอากับมึงหรอก
มึงก็รู้อยู่เอ็มดี
มึงก็รู้อยู่แล้วมึงก็จะโดนอะไรตามหลังมาด้วย
เออมึงก็รู้อยู่
จริงนะจริงนะผมกลัวนะผมไม่เอาหรอก
ไหนเนี่ยมึงหา full system ให้เจอกันดีกว่าเนี่ย เรียกใครก็ไม่มา กากินังก็ไม่เล่นผิดคาดจัดเลยเนี่ย กากินังไม่เล่น
ยืนอยู่ไหนเหอะไอ้ฟูซิสเต็มอะไรอะ
ไม่ใช้ได้ว่ะ ทำไมวะเราน่ากลัวเหรอพี่หรือว่าเราแบบว่า กากเกินไม่อยากเล่นอ่ะ
ไม่ใช่หรอกกูว่าแล้วเรา มันน่าจะทำไม่ดีเกินไงเขาก็มองภาพจำเก่าๆไว้ไง
ภาพจำภาพจำภาพจ
เออเป็นภาพจำอ่ะมึงเห็นไหมล่ะตอนที่ไดมอนด์เฮดไฟตรงตอนแรกก็มีแต่คนกลัวพอแพ้เป็นไง นั่นแหละ
เออใช้ได้ใช้ได้เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
มันก็จะเป็นอย่างนั้น
แก๊งอะไรอ่ะ
เร็วป่ะ
ลองไหมล่ะผมเห็นมันเล่น
เออ
อันนี้เราแบบไม่เลือนอะ
อ่านะมึงอันนั้นไม่เลื้อนมึงลองถามเขาอ่ะ
เออถามถาม
คุยกับเขาดีๆนะ
สาระเร็วครับ
ครับผม
เล่นรี่ไหมครับ
เอ้ยอันนี้พี่แก๊งอะไรเหรอครับ
แก๊ง แก๊งไม่มีชื่อครับแก๊งโนเนม ชื่อแก๊งไม่มีชื่อ
น่าจะยังไม่พร้อมเลยครับวันนี้คนผมลาเยอะ
ไม่พร้อมเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
จบ
มันมองโบไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้จักอย่างเงี้ยมันจะกล้าเล่นกับเราเพราะมันไม่เคยรู้เว้ยพี่ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้ประวัติ
ำบอกว่าอะไรวะผมไม่ได้ฟัง เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่า
เช็คประวัติอ่ะเขา
ไม่ได้ยิน
ไม่มีคน
มันต้องแบบ
ไม่มีคน
เออเขาก็อ้างไปได้ทั่วหมดแหละน้องเอ้ยโอ๊ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันไม่รู้จักเราจริงๆนะมันแก๊งแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
เฮ้ย
ได้ชิปอีได้
สวยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยจริงนะเนี่ย
ชิปอีได้อยู่
เฮ้ย เออ
ไอ้เหี้ยมันหนักขวาวะ
เนี่ยแก๊งจกปูนอยู่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผมอยากตีโกดเลดี้นะเพราะว่า
คิดิว
ไม่
ทำไมทำไมทำไม
น้อง
โอ้
ไม่
เนาะ
มึงเลือนไป
เพราะว่า ไม่ฟังก่อนมีเหตุผลเพราะว่า มันไอ้นี่เว้ยมันด่าผู้มีพระคุณต่ออาบาเว้ยมันด่าพี่เจมส์เว้ยเฮียเขาให้ผมยืมเงินให้อาบายืมเงินเป็น20M
ใช่เหรอ
อะไปเล่นการพนันอะดีนะคืนหมดแล้ว ไอ้เฮียแม่งมันด่าเว้ยแม่งไม่ควรอะ
<laughs> มึงเอาหมดเลยนี่หว่า
โอ้มาแดนนี้อ๋อ นี่
ก็วอร์มได้จริงๆนะมันก็ไม่กากขนาดนั้นหรอกผมว่าแบบเราวอร์มได้อะเผื่อๆเราโดนอะเราอายอะผมก็ไม่กล้ามั่นใจอะตอนเนี้ย
ไหน อันนี้อะไรเนี่ยนี่ได้ป่ะเนี่ย full system
เขากับหัน
ซอยแบบโอ้
มีซอยแบดนี่
คงจะหาเจออ่ะ
ไอ อีตรงอู่วัดอู่เก่าวัดอะ มีแลนปะ
อุ้ย ถ้าเข้าไปถ้าพี่พูดอะได้เล่นแน่พี่โกแต่ว่าผมไม่อยากไม่ค่อยอยากเล่น ให้พวกรุ่นใหญ่พูดเดี๋ยว
แลนเขียวอ่อนอะ แลนอะไรเนี่ยไม่รู้อะ
เขาให้ผมเห็นเขาคัดตัวมาใหม่เยอะนะ SMD อะไร
ตรงนี้มันมีแลนด้วยว่ะตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่วะ
โอ้ยคนเยอะ
คนเยอะเนี่ย แต่มันไม่ใช่แก๊งโจทย์เราเนี่ยจะหาเจอไหมเนี่ยกูว่า
เอาลองดู
เทียนี่ไงเทียยังไม่เคยคุยนะคุยได้นะ มีเดี๋ยวมันเห็นน็อตชิง
เฮ้ยเขามีอะไรครับเนาะ
เขาบอกพี่ตั้มเหรอ
พี่รู้เออไม่เป็นไร
โอ้พี่แจ็คใจเย็นดิพี่ชาย
อายบ้างก็ได้มีความอายบ้างก็ได้
โอ้แจ็คจริงเหรอพี่
มีความอายบ้างก็ได้ละอายแก่ใจ
ว่าเราไม่เกี่ยวแล้ว
เราอย่าเลย
เดี๋ยวมึงบอกไปว่าใครก็ได้กูใครก็ได้มึงบอกเลย
เอาดิพี่เอาดิ
อันนี้ดำหรือเปล่า
ไม่ใช่ หาใครครับหาใคร
หาดำครับดำแบดพอยังอ่ะ เออไม่ใช่ดำสเตตปัด
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ในวอลไม่อยู่
พี่คุยกับเขาดิพี่โกผมว่าเขาเล่นนะ
เทียว่างเล่นรี่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีว่างเล่นรี่ไหม
เล่นรี่เหรอครับ
ใช่
ไอ้บัสปะ
ตีวอลครับตีวอลครับ
ใช่ครับ
เนี่ยเขาถาม
บัสว่างเล่นรี่ไหม
หลังชิงแลนแล้วกันนะ
วันที่สี่
ฮะ
วันที่สี่
ไม่รู้วันที่สี่ไม่รู้ต้องหลังชิงแลนอะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแหนมจะเล่นไหมแหนม
ได้หรอ
ก็หลังชิงแลนอะเดี๋ยวว่ากันได้ไหม
ได้
โอเค ไม่ได้ติด
พี่รู้จักเขาว่าพี่รู้จักกับเขาว่า
รู้จัก มันเคยด่ากูด้วย
ใช่ปะ
ไอ้บัสไง
โ
อ้มึงเนี่ยไม่มีเนี่ยเทียก็ไม่เอากับมึงกากินังก็ไม่เอากับมึงเนี่ย
ไม่เขาอาจจะอยากเล่นหลังๆ
แล้วจะหาใคร
แล้วพรุ่งนี้เล่นปืนได้ไหมพี่
ไม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงถามทุกแก๊งเดี๋ยวเขาบอกหลังคิงแลนด์เดี๋ยวมันก็ถิ่นมึงเริ่มมาหลังคิงแลนด์
มาเลยว่ะ
ไม่พี่โกแล้วชิงแลนด์มันปืนจำกัดป่ะพวกนี้ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
เยอะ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 
ใช้ได้ว่ะมาพี่ผมว่ามันพร้อม
เยอะ
ถ้ามันจะบอกว่ามันไม่พร้อมไม่ได้เพราะคนมันเยอะ
เพราะ ผมว่าถ่ายรูปดีกว่า
อันนี้ถ่ายรูปอยู่ป่ะ
เขาถ่ายรูปอยู่
เอากลุ่มนี้ดิกลุ่มหลังดิ
กลุ่มหลังเนี่ยเหรอ
อันนี้เขาไม่กล้าอยู่แล้วอันนี้ไม่กล้า อันนี้รู้มือแล้ว
อ่ะไหน
ครับ
มาคุยดีๆแล้วเนี่ย ผมมาคุยดีๆผมไม่อยากอันนี้
เล่น
เขาหามองว่าเราเลื่อนผมก็อยากเล่น
เล่นลี่กันทำมีกันไหม
อันนี้แกงอะไรล่ะพี่
แก๊งมีนครับแก๊งมีน
แก๊ง KKK ครับแก๊ง KKK เล่นไหม ไปตรงปืน3 5ไฟ เดิมพัน ห้า
พันเท่าไหร่ไม่
แสนก็ได้ เอาก็ได้
ไม่ต้องเยอะนะครับ
แสนเดียวก็ได้ครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมถามให้แป๊บนึงนะ
ได้
เฮ้ยเขามาถามเนี่ยเอาไงเขาถามนะ
อันนี้แก๊งอะไรเหรอครับ ฮัลโหลครับ
อะไรนะครับพี่
อันนี้แก๊งอะไรเหรอครับ
มีอาการครับมีอาการ
มีอาการไหมครับ
เอา
ไม่มีครับ
จะเลื่อนใส่เขาทำไมล่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นโหผมแค่ถามไม่
เลื่อนใส่เขาอีกละ
นี่ไงพี่ดำนี่พี่
เดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยวรอหัวแก๊งสักครู่ได้ไหมครับเดี๋ยวหัวแก๊งเขามาแล้วผมแจ้งให้
นานไหมครับนานไหม
ไม่นานครับไม่นานไม่นานประมาณสัก15 นาทีครับ15 นาที
น่าจะประมาณสิเขาเข้าห้องน้ำอะครับพี่ท้องเสีย
โอเคครับไอเบอร์ใครเดี๋ยววนมาใหม่
เดี๋ยววนใหม่
แม่งบอกแล้วบางพวกมันก็ไม่ค่อยจะรู้จักเราเว้ย
จริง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 
ต้องเอาอย่างจากพวกนี้
แสดงว่าพวกนี้ความรู้รอบตัวไม่เยอะความรู้รอบตัวไม่มี
ไม่พี่ก็เล่นแบบว่ากับพวกนี้นะสัก 3M 2 3เพราะว่าผมไปติดเรื่องก็ได้แล้วก็กินเงินฟรีมันได้จริงๆนะแบบว่า
กินเงินฟรีเพื่อเอาไปจ่าย
4 4M 3M อ่ะแล้วก็แบบเล่นแผลจริงอ่ะไม่ใช่กระทับมิตรอ่ะเดี๋ยวผมไปติดเรื่องให้ก็ได้
มึงติดเรื่องใครได้บ้างอ่ะ
ก็ได้หมดอ่ะจริงๆแล้ว
หนูก็เกินหน่อยคิดดู
กออะไรพี่กอดำอ่ะนะ
เออ
พี่ก็เล่นกอเก่าสิผมเล่นกอเก่านะ
ไม่มีอ่ะ
ผมขอพี่ติ๋มมา
อีก 15 นาที
เลขอะไรเลขอะไร
มาขึ้นแล้วมา
505
กูเริ่มเหนื่อยละ
เหลือน้อยเหมือนกันแย่
แลน
กอดำผมก็เต็ม
ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะดูแลนเหลืองข้างบน
พี่โกรธแล้วพี่ว่างเหรอเวลาแบบนี้
ว่างเหรอ
ดูไว้พี่เล่นที่ยูนิเวอร์แซลหรือวัดหลักอ่ะ
เออวัดหลัก
อ๋อวัดหลักเขาก็ยังทำการอยู่ใช่ไหม
ใช่ทำการรับต้นตีนทุก24 ชั่วโมง
ตอนนี้เดือดเหรอพี่
ไม่มีใครกล้ามีพี่อันดับหนึ่งเหรออันดับ
แล้วซาเบีย
ซาเบียไม่กล้ามีพี่นะรู้สึก
แล้วไอเนี่ยซาเบียมันเนี่ยโลซาเบียครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ใคร
ซอยซ่า
ไม่ใช่ซอยแบดเอาดิเอา
ซอยซ่าดิเอาดิ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหล
อย่ากินข้าวเพลินเลย
ฮัลโหลอิ่มยังอยากกินอย่างอื่นไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
นายได้ยินไหมเนี่ย
หน่อยพี่เขาไม่สนเราเลยว่ะ
นายอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านับจากนี้นะถ้ายังไม่ตอบนะตัวจริงๆนะเดี๋ยวรู้นะว่าอะไรคืออะไรอะ
เขาคงไม่ตอบหรอก
มันรู้เรื่องเปล่าวะพี่โกไอเนี่ยมันฟังออกไหมเนี่ย เฮ้ยขอเท้ารูปหน้าได้ป่ะ
ไปไปไปน้องไป
ไม่น่าอยู่อ่ะผมว่ายากยากอันนี้ยาก
ยากยากยาก
มันเป็น
รอดไปนะ
มันเป็น
แม่งรู้มือว่ะไอ้นี่ใช้ได้ว่ะ
ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
เผื่อแก๊งไหนนะครับคิดว่าวิธีนี้จะใช้ได้ไม่มีอ่ะรอบหน้าผมอยู่จนมึงมา
ไอ้นี่มันใช้ได้ไอ้นี่มันใช้ได้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งช่ำว่ะแม่งซาเวีย
แต่ก่อนที่มันมีเรามีเรื่องกันมันมีเรื่องกันยังไงวะ
นี่
กูเห็นแม่งมีเรื่องทุกวัน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ชมพูใครยืนวะไอ้ชมพูเนี่ย โหไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยว่ะ
แต่ก่อนมันมีเรื่องในทุกวันทำไมเดี๋ยวนี้มันหาเรื่องยากจังวะ
ใช่หรอน้อง
เออผมว่าใช้ได้ว่ะแลนเนี้ย
ไอ้กบมันอยากได้แลนไหนอ่ะ
ก็เอาแลนเขียวแล้วโค้ดเลย ไหนๆก็จะตีกับมันก็สร้างแผลให้มัน
มันเล่นปืนได้ไม่จำกัดป่ะพี่พวกเนี้ย
ผมไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ก็เอาแลนเนี่ยโค้ดอ่ะมันเวลาปุ๊บพอแย่งใช่ไหม มันก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วเดี๋ยวพอไฟจริงมันจะได้มีอารมณ์
ไม่มันจะมีก็เดิมพันหน่อยพอเราไม่มีเงินอ่ะเราก็ให้มันลงเดิมพันเยอะๆแล้วก็แลนไปแลกใช่ไหมมันไม่มีหรอกเนาะแบบนั้นแต่ว่าข้อแม้
นี่คือแลน
แลนประชาชน
แก๊งเลย
ไง
ฮัลโหลครับ
ไม่มีหรอกเขามือตั้งนานแล้วมึงยังจะคุยนะมึงโง่จังวะ
ทีเด็ดครับทีเด็ด ทีเด็ดเสร็จโก
เขาเหม่อตั้งนานแล้ว
ไม่พี่แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันเพิ่งแดกข้าวไอ้เหี้ยแม่งแบบน่าโดนกระทืบ
กูเริ่มเหนื่อยละ แต่ครบ15 นาทียังเนี่ย